สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะไหว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย รวยช่วยได้ น้องอันพารวย กับแม่จันนะครับ แม่จันเพิ่นก็ เลขหลานเพิ่นฝากไว้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือ544ตรงๆนะครับ งวดนี้ก็ฝากไปให้อีกแล้วนะครับ3ตัวหางเดียว งวดวันที่ 17 มกราคม 67 นะครับ เพื่อนที่ฝากได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข หลานแม่จันนะคะงวดที่ผ่านมาหลานแม่จันถูก3ตัวตรงๆนะคะ544นะคะแล้วถูกทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะคะ งวดนี้เพิ่นฝากเลขไว้นำแม่จันฝากให้ FC จะเป็นตัวใด3ตัว กับ2ตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ เหยียดขาลองซองเหลือใจเพิ่นถือเลข3ตัว2ตัวแม่บ่ถือนำหมู่บ่ค่ะ
แม่นบ่ถืกนำหมู่บ่ได้ซื้อ
อืม
หลานสาวซื้อ
อ๋อ
หลานสาวซื้อทั้งทางนั่นล่ะ
ได้ยินข่าวว่าบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นยากนำหลานลดล่ง
แม นยากนำหลานลดลง
ลงแต่มื้อใดแม่
อุบัติเหตุ ลงวันที่28
เลขออกวันที่30
แม่เลขออกวันที่30กับพาวันที่30
อืม
บัดนี้หลานสาวแล้วเขาก็ได้มาแล้วก็บอกยายเลยล่ะให้ยายเลยล่ะ
เพิ่นถือทั้งบ
ทั้งบนทั้งล่าง
ถือ
บนถึงล่างเลย
แม่นบนก็3ตัว
เพิ่นถือเบิดทั้งสามตัวนั่นทั้งบนทั้งล่าง
544 มันก็ถือเด้ เอาแม่ว่าบัดฟังว่าถือทั้งบนนี่544นี่20เอา30คูณ 30เลข2ตัว44มันก็ถือ50คูณ
จ้า
สามสองเขาตัวบนล่าง
50 ถือทั้ง 3 ทั้ง2ทั้งบนทั้งล่างแม่
ไปล่างคือสองตัวกับสามตัว
ลูก
อ๋อถือแต่บนแต่ว่าถือทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว
อืม
ข้างล่างมันออกยังกันนะข้างล่างออก89บ่ได้ถือโอเค
เออมันถึง 44
ถือ44แต่ว่าถือทั้ง 2ตัว3 ตัว
เออ เออทั้ง2ตัว3ตัว
บัดนี้เพิ่นเขาเจ้าจ่ายบ่เบิดเพิ่นก็เลยฝากเอามาให้ FC ติบัดนี้ แม่จันนั่งพู
ฝากเอามาให้ FC บัดนี้
สี่ดีกว่าเนาะ
เอามาให้แม่จันบอก FC
โอ้ยงวดมาหันแล้วบ่ฝากเนาะงวดมาหันแล้วบ่ฝากไว้ถ่าย FC เนาะงวดนี้เป็น
บัดนี้ฝากให้แม่จันบอก FC บัดนี้ เพราะว่าเพิ่นดวงดี หลานสาว
เป็นเลขร้านแม่จัน
เออ
เลขร้านแม่จันฝากให้ FC เนาะ
เออ
ตอนก้อนเขาเต็มๆเนาะครับ
เต็ม
ทั้ง3ตัวทั้ง 2 ตัว
3 ตัว ถูก 3 ตัวเต็ม
สามตัว บนล่างนะครับ
บ่
แล้วบนล่าง
บอลางว่ามี
ล่างบ่แม่นเพิ่น
ล่างมี
ได้
ถือ44กับ 544
เออ 3ตัวตรงกับ2ตัว
มัน
44 5 44
ถึงแล้วเขาเจ้าจ่ายบ่เบิดเราก็เลยเสียเส้นแล้วเลยอยากเอามาฝาก FC พี่น้องเอ้ย
เอาไปเลยเอาปานนี้ละมาฝากที่
เพิ่นเอามาหลายตัวบ่แม่
บ่
บ่หลาย
แมน
มีโค้งสุดท้ายบ่
บ่มีโค้งสุดท้ายเอาไปเลย
บ่
ตรงตรง
ตามตาว่า
บ่ได้มาถามอีกเออ
สั่งไว้ตั้งมื้อใดแม่
สั่งไว้มือวานนี่ล่ะนี่
พ่อปานรู้ว่าเฮาสิมาเนาะน่ะ
เนาะ ต้องมีทวงเนาะเนาะ
พ่อปานรู้ว่าน่ะรวยกับนนทิยาสิมา
สั่งไว้มือวานนี่ล่ะ
นี่ละ
เลข3ตัวก็
โอ้นั่นก็มาเดาคักเนาะ
เลข3ตัว299 2ตัวก็99จบ
เอา
299
299
จบเลยทีครับ
สิเบิดจริงๆวะนี่
เออ
อัน9229เพิ่นบ่ให้ซื้อบ่แม่
เอาแล้วเนาะไปครับ
โอ้ยก็เอาหันเอาตัวบอกเพิ่นหันเอากลับเอา
อันนี้เป็นจะน้อยเนาะ
อือ
เดี๋ยวพี่เสียใจว่า
เอ อ
เป็น เลขหลานเนาะ
อันบัดนี้เลขกันมันก็เลยว่าเลข69นี่มันก็99 9กับ6ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ของผมน้องแนวเจ้
เออมันว่าเอา66นำ
หลานแม่จัน
นั่นล่ะ ตำนั่นล่ะ โย เจ้าบอก FC เป็นรถไง ยังได้เงินมันว่ะ
อ้าวโชว์ใช่
แม่ยายจัดก็เลยว่าเออเพิ่นมาหาเธอจักเพิ่นสิมาบ่มาดอกนางอัน
กันแม่จัดนะครับเนาะ
มันเป็นเลข 3 ตัว299แล้วเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ให้อีก99 แล้วพวกหนูตัดให้29นำเพิ่นว่าตัวกันคือ66ตัวเน้นเพิ่นเน้นตัวใดนี่แม่
แม่บอก อ๋อ ตัวเน้นเพิ่นก็เน้น99นั่นละ
เอาคือซื้อง่ายจัง
เด่นเก้าตัวเดียวเตา
เออแล้วว่าเน้นเก้าตัวเดียวแต่ว่ามันได้เอามันบอกแม่นั่นว่าเอา99กับ299ซ้ำนี่
เลขเด่นคือเก้าว่าซั่นของอาจารย์เนาะ
เออ เพิ่นว่าของอาจารย์น็อตนั่นเก้าเพิ่นก็เลยจับใส่กันมันอัน
โอ้เพิ่นเลยจับใส่กันเลย
จับไปพ่อ
นี้มันก็จับใส่กันนี่อันเลขออก5 544นี่
โอ้แล้วจับใส่
แมน
มีเสียงของเราเนาะ
มันมาฝันแน่มันก็มีเช่นของมัน
แล้วมีเส้นของเรา
เราว่าเสาหาเสาหกเราเลย
ครับ
อืม
ซื้อหาซีซี
คนมีเสียงเนาะ
ตั้งหุ่นก็จะว่าเด่น เด่นมาซีเพิ่นเลยมาจับใส่ของเพิ่น
แมนมันเรียกว่าเสานั่นเสาหาเสาหก
มันออกวันเสาร์ก็เลยว่าเสาหาเสาหาเสาหกเสา
เสาหาเสาหก
ผู้สิถือไว้เนาะ
เสาเสาหา
ขอยก็มา
มันว่าเลขออกวันเสาร์มันเป็นเสาหาเสาหกบัดนี้รอบนี้เลขสิไปออกวันนี้หยัง มันไล่ไปแล้วมันหูจักแล้วมันเลยว่า
จักแล้วเนี่ย
เก้ามาแท้เออเอา99
พี่น้อง
มันเขามันดวงดีนะ
ครับ
เพิ่นให้ 299เน้น 99
มันเลยบอกว่า FC มาบอก FC รถด้วยไงจันมันว่ามันมาหมู่บ้าน บอกไม่ไง
ข้างหน้านี่ตัดให้29เพิ่นว่าตัวกัน66 9กับ6เป็นเลขคล้ายๆกันก็เลยกัน 66
เออ แมนหกกับเก้าตัวเดียวกันมันว่า
เออ เพิ่นจัดไว้และติแม่
ฮะ
เพิ่นซื้อไว้และติ
ไว้มันไปมื้อนี้มันก็สินำเลยตัว ก็สิไปซื้อไว้เลยมันวางสิไหม
เพิ่นถือ สองถือหาซี่ซี่แล้วก็ถือซี่ซี่ถือทั้งสองตัว
แมน ซีซีก็ถือแมนซีซี
ถือทั้งสองตัวทั้งสามตัว
ถึงสองถึงสาม
แต่ว่าได้บ่
ที่ดวงเศรษฐีใหม่เนาะ
โอ้ยมันก็เต้นโดดเต้นเราแต่เล่นตึกศาสตร์แล้วก็บ่ได้เงิน
ก็ได้ยินว่าเต้นอยู่โรงพยาบาลพุ่นน่ะ
เออเต้นอยู่โรงพยาบาลผู้เร็ว
เรื่องร้าน
ผ่าตัดหลานชายยางดีผู้เร็วอยู่กาฬสินธุ์ผู้เร็ว
ไปเบิ่งหลาน
ใกล้ดอกเสียคอแล้วกันมีโชคอยู่เนาะ
แต่ตอนแรกว่าหันออกเพิ่นบ่บอกแม่ติแม่
บ่มันบ่ได้บอกไผ เพียงแต่มันมานั่นมันมาเลขกันอันอาจารย์น็อตนั่น
นะ
เด่นซีเพิ่นว่า
โอ้แล้วมาจับใส่ของเรา
เออ เพิ่นเลยว่าจับใส่ของเพิ่น อีเลิงมึงไปต้มมาม่าไปเลิง นอนหลับแล้ว
อันหลานน้อยออกจากโรงพยาบาลมาตั้งเมื่อใดเนี่ยแม่
ออกเมื่อวาน
น้ำหมู่บ้าน
แม่ก็ไปนอนที่โรงพยาบาลบ่
แม่นั่นฟังว่าแต่ลูกสาวว่าสิบ่มา
มันอยู่พุ่นเอาอยู่พี่
บัดนี้อันเขาละอัน เอาอันถ่ายรูปไปให้มันเบิ่งเห็นแม่นอนนั่น เขาขึ้นรถกู้ชีพ ดันมายามมื้อเช้าเลยก็พาป่วยผัวพามาเมื่อมื้อเช้านี่มาคืนเดียว
ธรรมดาเรามาบังลูกเจ้าของ
แล้วแม่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลแม่บ่ฝันบ่แม่จัน
บ่ได้ฝันหยังมีแต่โอ้ยแม่ปวดหัว
มันนอนบ่ได้ซะเลยล่ะโรงพยาบาล
อันเป็นหยังแม่
ปวดคิดน้ำหลาน
เอาคิด
ที่ต้องหลานเนาะ
บัดนี้
โอ้หลาน
ความดันขึ้น
มาดคนน่ะที่ลูก คนไข้จนบ่มีหม่องนอน
อ้าว
แจเข้าไปแจเข้าไป
ล้นออกมา
มันหล่น ข้างนอกก็เต็มหมด
สรุปว่างวดนี้แม่จันบ่ทันฝัน
ฮะ
จะเรียกหลานเนาะ
สรุปว่างวดนี้แม่จันบ่ทันฝันมีแต่เลขหลานฝากให้ FC
แมน แมน แม่เลขหลังฝากให้ FC
สรุปว่าในคลิปนี้มีแต่เลขหลานเด้อค่ะบ่แม่นเลขแม่จัน
เออที่เขาถือมันนี่ล่ะวางหันละ
งวดที่ผ่านมาถึง3ตัวตรงๆงวดนี้ เพิ่นว่าทางอื่นมากเก่าแต่ว่าเพิ่นจับใส่ของเพิ่นเลย เพิ่นให้299แล้วก็99 2966เป็นแค่ตัวกันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ่มีโค้งหน้าโค้งหลังมันบ่แบบ อ้าว FC สวัสดีกับแนวทางของร้านแม่จันเด้อค่ะ
มันมีโค้งเนาะ
เออ
เอาเลขหลานเนี่ยจะ
ศูนย์แน่นี่หนูว่าเบิ่งลักษณะการเว้าศูนย์ว่าเขาเจ้าจ่ายบ่เบิด
เนาะ
<laughs> ก็เลยให้ FC เลย
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปของเลขของแม่จันนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลานแม่จันทร์ถืก544ตรงๆงวดนี้ให้มาแล้ว3ตัวหางเดียว งวดวันที่17มกราคม67นะครับ เพิ่นให้มาเลข3ตัว299 2ตัว99นะครับ ตัวกันก็29กับ66นะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาลนะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับ หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ